เป็นเพลง World Extended ที่ ผมว่าความยากสูงอีกอันนึงเลยนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ ผมเริ่มงงแล้วว่า Future สิบจริงหรือเปล่า
และนั่นก็คือไฮไลท์ของวันนี้ ไปดูคลิปกันเลยครับผม intro มา
My guiding star.
สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัดวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Gaming กับลุงพัด อี พี ที่สิบห้าหรือเปล่าวะ น่าจะสิบห้านะครับ ผมจำไม่ได้นะ วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเพลงตามที่คน request จริงๆ ผมก็จะเล่นเพลงนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่ามีคน request มาพอดีก็เหมาะเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นให้ดูนะครับ เป็นเพลงฟรีจากอีเวนท์ที่ผ่านมานะครับผมเหลือแค่สองวันเท่านั้นนะฮะ ในช่วงที่ผมอัดคลิปน่าเหลือสองวัน แต่ว่ากว่าจะลงคลิปนี้ผมว่ามันหมดไปแล้วนะครับ ก็เป็นเพลงฟรีในอีเวนต์ละกันนะครับ ที่ เป็นเพลง World Extended ที่ ผมว่าความยากสูงอีกอันนึงเลยนะครับ ก็คือสิบ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ว่าเพลงนั้นคือเพลงอะไรก็นับ สาม สอง หนึ่ง It's show time เพลงนั้นก็คือเจ้านี่นี่เองครับผมกับ G e n g a o z o อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลุยกันเลย วิว What ไหวปะเนี่ยท่อนแรก โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ อู้ผ่านด้วย โอ้นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนะคุณผู้ชม ยากจริงเพลงเนี่ย โอ้ โคตรยากเลย บ้าบอกันเชียวนี่สิบจริงไหมเนี่ยฮะ ผมเริ่มงงแล้วว่า Future สิบจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมดูดิ มัน Future สิบจริงวะวะเนี่ย มันดูยากกว่าสิบมากกว่าสิบซะอีกอะผมว่า อืม แต่ก็ถือว่าสุดยอดนะคุณผู้ชมผมเล่นผ่านนะครับโอเค คราวนี้นะครับผม เราเล่นให้ดูไปแล้วเนาะสำหรับ G e n g a o z o นะครับผมขออ่านนี้แล้วกันไม่รู้มันอ่านไงนะฮะ แต่ผมอ่านว่า G e n g a o z o แล้วกันนะฮะ ซึ่งผมจะขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องก็คือเรื่องของแพ็ค Luminous Sky นะครับผม ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมคือว่าผม ซื้อไปเมื่อเช้าของวันที่ผมอัดนี่นะ ซื้อไปเมื่อเช้าครับผมแล้วผม ลืมไปว่าผมต้องอัดคลิปด้วยเวลาเสียตังค์แต่ทำไงได้กดซื้อไปแล้วนะครับผมก็ ซื้อไปเลยนะฮะแล้วผมก็ เล่นก็ปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่ปลดล็อกนั่นไปแล้วนิดนึง จริงๆก็ไม่นิดอ่ะปลดล็อกไปเกือบหมดเลย นะครับเหลือแค่ Fracture Ray Future อันเดียวนะครับนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยว คลิปสอนทำ Fracture Ray Future มีแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมสอนทำนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Tempestissimo ขั้น Beyond นี่เห็นไหม มันมีขั้น Beyond ด้วยนะครับผม ซึ่งที่ผมไม่ได้ทำสักทีเนี่ยไม่ใช่ว่าผมลืมนะ แต่ว่ามันต้องการ partner จากแพ็คนี้นะแพ็ค Luminous Sky ผมเลยจำใจต้องซื้อมันมา ไม่เรียกว่าจำใจเรียกว่าต้องซื้อมานะครับผม ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อมา ซึ่งผมซื้อครับแน่นอน เพราะเพลงในแพ็คนี้ผมก็อยากได้อยู่แล้ว แล้วก็มันเอาไปต่อยอดในแพ็คเก่าได้ ผมก็โอเค ก็โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถือว่ามารีวิวแพ็คเล็กๆน้อยๆนี่ พอซื้อมานะให้คุณออกไปที่ story นิดนึง นี่จะเห็นได้ว่า story อะไรกว่าเนี่ย เฮ้ย นี่จะเห็นได้ว่าผมปลดล็อกไปยังไม่หมดนะครับ อีกนิดนึงเนาะเพราะก็เพิ่งได้มาวันเดียวเนาะ แล้วก็ใน World นะครับผม ใน chapter ที่สามอันนี้ นี่ตรงนี้นะครับผม ผมผ่านไปแล้วเนาะ ก็จะได้เป็น partner ตัวนี้มาครับผมนี่ฮิคาริซีโร่นะครับผมที่มี skill ก็คือว่าถ้ากด miss หรือกด loss ก็คือกดพลาดอะเกรดจะกลายเป็นศูนย์ทันที มันเป็นความสามารถที่โคตรนรกอีกอันหนึ่งเลยก็ว่าได้นรกกว่าไอ้ไทริสุ จี แอล ผมอีก โอ้ แล้วก็จะเหลืออีกอันหนึ่งครับผมก็คืออันนี้ที่ยังไม่ได้เล่นเลย เป็นในส่วนของ World Mode ที่เราจะปลดล็อกหลังจากปลดล็อก Fracture Ray นะครับ ในความยากไหนสักความยากหนึ่งเนาะก็จะได้ฮิคาริร่าง Fracture เนาะแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผมเรื่องที่อยากจะบอก เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าขออภัยจริงๆนะครับ ที่ไม่สามารถถ่ายช่วงที่ซื้อแพ็ค Luminous Sky ให้ดูได้ เนื่องจากว่าผมเนี่ยนะ รีบเกินนะครับผมแล้วก็บวกกับเพิ่งตื่นด้วยเนาะผมซื้อตอนเช้าตอนเพิ่งตื่นเลยเพิ่งตื่นผมก็เติมนะครับ แล้วก็ซื้อ แล้วก็ลืมมันต้องถ่ายนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งตื่นแล้วมันจะเบลอๆซึ่งก็ในช่วงที่ผมอัดเนี่ยผมมีสอบด้วยแต่กว่าผมจะได้ลงคลิปเนี่ย ผมว่าผมคงสอบเสร็จไปแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ช่วงเดียวกับที่ผมอัดก็คือช่วงอาทิตย์ที่ผ่านๆมาเนี่ย เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเป็นเวลาสักเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่าไม่มีเวลาตัด ไม่มีเวลาทำปก ไม่มีเวลานู่นนี่นั่นนะครับ ไม่มี เพราะว่าเอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ลงคลิปตามตาราง แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็กลับมาลงเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากสอบเสร็จเนี่ยก็น่าจะปิดเทอมเนาะผมก็ยังบอกไม่ได้อะเพราะว่าช่วงที่ผมอยู่ตอนเนี้ย ที่ผมถ่ายคลิปนี้อยู่นะ ช่วงที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่ลงนะ ช่วงที่ถ่ายคลิปนี้อยู่ผมกำลังจะสอบนะครับ ก็ รีบมาถ่ายเก็บไว้แล้วเดี๋ยวลงในอาทิตย์หน้าๆนู้นนะครับผมเป็น Gaming กับลุงพัดเนาะแต่ยังไงผมไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะครับผม ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนก็ยัง รักช่องนี้และอยากจะกลับมาทำช่องนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งความฝันของผมเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ see you next game สวัสดีครับ
And on and on we'll go.